โอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเติมโค้ดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดสการ์ไททันนะครับผมนี่นะฮะวางโค้ดไปนะครับแล้วก็กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับการจะส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะได้มาเป็นในส่วนของกล่อง ดี แท็ก นะฮะที่จะมีสการ์ไททันอยู่ในนั้นด้วยนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ้าน้องๆนะฮะดูคลิปนี้ไม่จบนะฮะน้องๆนะฮะต้องพลาดโค้ดดีๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะฮะเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวนสิบแพ็กเกจครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่กายจะส่งไปให้นะครับผมแต่ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่เป็นแบบใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับโอเคนะแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่เป็นแบบเป็นชื่อครับผมว่าเป็นในสอง ท่าทางนะเราเป็นในสองชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อนะฮะไม่ยากเลยโอเคนะฮะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมตามตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนเลยก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้อย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นในส่วนของอา skin ปืนนะครับนี่เลยนะสำหรับโค้ดของเรานะอ่านะครับเป็นในส่วนของ skin ปืน เอ เค นั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ เอ เค นี่เลยนะครับเป็น เอ เค The Flaming Dragon นะครับแล้วก็มีในส่วนของ เอ เค Balloon ด้วยนะครับนี่นะก็เป็น เอ เค Water Balloon นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสองเป็น SCAR นะครับเป็นสอง SCAR Cupid Love นะฮะแล้วก็ SCAR Moon Blood นะครับอ่า Blood Moon นะไม่ใช่ Moon Blood นะฮะแล้วก็มีจะเป็นในสอง เอส เอ็ม จี นะฮะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะ Happy New Year สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นกระบอกนี้เลยนะครับแล้วก็มีสองของเป็นอ่านี่เลยนะครับเป็น Dragon Emperor ด้วยนะครับก็จะมีหมดเลยนะสำหรับ skin ปืนที่พี่พูดถึงไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็มีสองท่าทางท่าทางครับผมเป็นในสองท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นสองท่าทางนั่งบัลลังก์นะครับนี่นะฮะ ก็เป็นท่าทางนั่งบัลลังก์ อ่า Free Fire World Cup นั่นเองนะครับอ่านี่ก็เป็น สองพันสิบแปด นะนะครับแล้วก็มีสองของเป็นท่าทาง Baby Shark นี้เลยนะครับก็เป็นท่าทาง Baby Shark จูจูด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 ู Baby Shark นี่เลยนะครับแล้วก็มีสองกระเป๋าสะพายนะครับเป็นในสองของนี่เลยนะเป็นกระเป๋าหนูน้อยตัวตลกนะฮะอ่านี่ใบนี้เลยแล้วก็มีสองของนี่นะครับเป็นกระเป๋าเพหลามนั่นเองนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอ่อจะมีในส่วนของเป็นอ่าเพชรครับผมที่เด็ดของเราเลยนะฮะหนึ่งหมื่นเพชรครับสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าโค้ดอยู่ตรงไหนก็ให้น้องๆนะฮะดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่จะพูดขึ้นมาเองนะครับโอเคนะตอนนี้พี่ขอพาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะอัปเดตเข้ามาเป็นในส่วนของนี่ฮะการเติมเพชรนะครับผมเก้าสิบเก้าเพชรครับนี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิอ่านี่เอาต้องไปอันนี้เหรอเอาเอานี่เติมเพชรโอ้โหชื่อมันก็เขียนอยู่แล้วก็เติมเก้าสิบเก้าเพชรครับรับในส่วนของอ่าเป็น ไม้กวาดแม่มดนะอันนี้มันย้อมแมวนะ <laughs> ย้อมแมวนะฮะเนี่ยมันย้อมแมวเอานะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็เก้าสิบเก้าเพชรก็สามสิบบาทเองนะฮะถูกๆนะครับเออนะฮะก็สามารถเติมมันได้นะก็มีในส่วนของสุสานซ่อนทรัพย์นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่าเมื่อวานเราจัดอันนี้กันไปแล้วนะเออนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดกันต่อนะครับนี่นะอือหือ โอ้โห ขุดไม่สำเร็จอะทุกคน เออไม่สำเร็จฮะ ไปขุดต่อไปครับทุกคนโอ้โหไม่สำเร็จเลยฮะ ขุดแรงๆเราต้องขุดแรงๆเว้ย เฮ้ยไม่สำเร็จอีกแล้วอ่ะ ไป อยากขุดแรงๆสิบสำเร็จแล้วนะฮะ ไปอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้เหรอ ไปอีกครั้งหนึ่งครับผมขุด ไม่ได้นะครับ โอ้จะจะหกร้อยเพชรแล้วนะครับเฮ้ยได้แล้ว อ่าขั้นนี้เป็นขั้นที่สามขั้นที่สองใช่ไหมนะครับขั้นที่สองอ่าไปขุดนิ่มๆไป เอ๊บโอ้โหขุดแรงๆนะครับ อือหือ ยิงยันไปนะครับนี่นะฮะโอ้โห มาเพียงอีกสามร้อยเพชรนะครับ ไม่ได้ฮะ อีกสามร้อยเพชร เฮ้ย ไม่มาวะทุกคน มันไม่มาวะเฮ้ย เฮ้ย มาอีกสองร้อยเพชรแล้วฮะ เฮ้ย อีกสี่ครั้งครับ อีกสี่ครั้งครับ เอ้ย ไม่มาจริงดิ ตอนนี้หมดไปเกือบพันเพชรแล้วนะครับเกือบพันเพชรแล้วนะ เฮ้ย เวอร์นะครับ เฮ้ยเวอร์มากนะครับบอกเลยเวอร์จริงๆนะครับไม่ไม่ออกว่ะเฮ้ย เฮ้ยนางไม่ออกให้วะ เยส เฮ้ยไม่ออกเว้ยทุกคน โหถ้าไม่ออกนี่ผมพอเลยนะผมไม่เอาแล้วผมหมดแค่พันเพชรพอนะครับ เฮ้ยได้แล้วนะฮะ อันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับ ผมหาชุดไอ้นั่นอะชุดที่มันแจกฟรีเมื่อก่อนอะ อ่าอันนี้พี่มีหมดแล้วนะครับมีหมดแล้วฮะ นี่รับ item นี้ไปเลยนะครับไม่ฮะได้แล้วนะครับผมโอเค และก็นะครับจะมีในส่วนของเป็นกิจกรรม Lucky Royale นะครับนี่นะอันนี้ก็เป็น skin ปืนนะ เอส วี ดี Swordman นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้นะครับเป็นอ่า New Demon Royale นะครับ Best Arm Human นะครับอ่า Mutant นะครับไม่ใช่ Human นะ Mutant นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับ skin ปืนนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ก็อันนี้สามารถผสมกันได้นะครับแล้วก็จะมีสองเป็นกล่อง K นะครับนี่นะเป็นกล่อง K นะเป็นแพ็คพิเศษของ K นะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูแล้วกันนะสามร้อยเพชรนะครับ อ่ะ ปึ้ม เกลือครับอย่าอย่าอย่ามาสุ่มนะ <laughs> โอเคแล้วก็จะมีสองของตรงนี้นะเป็นหมวก K นั่นเองนะครับนี่นะฮะโอเคนะหมวก K เอ๊บเปิดไปซื้อไปครับผม อ่า คือแล้วก็จะมีสองของเป็นแพ็กเกจอ่าแพ็กเกจตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ skin อาวุธเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับส่วนใหญ่นะจะเป็นสอง Lucky Royale แล้วก็ร้านค้าโมโคตรงนี้นะครับนี่เลยร้านค้าโมโคนะครับไหนเอ่ย <laughs> เมื่อมันจะหมุนนี่นะฮะก็เป็นชุดใหม่นะครับวันนี้ก็อย่าลืมมาหมุนกันด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ขอซื้อขั้นหน่อยก็แล้วกันนะครับเออนะครับอ่ะซื้อหน่อยละกันนะครับ ขาดไม่ได้จริงนะสำหรับการซื้อขั้นของเรานะครับทุกคน ฮึบฮึบอ่ะฮึบอ่ะฮึบมันตอนนี้มันสองร้อยใช่ไหม สองร้อย อืม เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับกล่องนะโอ้โหดูดิเมื่อกี้เกลือเกลือมามากเลยนะครับก็มีพี่มีแพ็กเกจที่ยังไม่ได้เปิดอยู่เยอะแยะมากเลยนะเยอะแยะนะที่ยังไม่ที่ยังไม่ได้เปิดนะแบบเยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับอันนี้ก็สำหรับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่พี่จะแจกนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถมาลุ้นได้ในอนาคตนะว่าใครจะได้ไปหรือเปล่านะครับตรงนี้เลยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ พี่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะกิจกรรมสำหรับ skin ปืนอันเนี้ยนะครับ เออเนี่ย skin ปืนอันเนี้ยพี่แนะนำให้มาสุ่มกันเพราะว่าตอนนี้ skin ปืนอันนี้มัน bug อยู่เว้ย อันนี้คือมัน bug จริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะ ยิงเข้านัดละร้อยห้าสิบนะครับซึ่งมันไม่เป็นไปที่ไม่ได้เลยที่ยิงเข้า เอ ดับนะอันนี้สามารถยิงเข้าได้นัดละร้อยห้าสิบเลยนะครับสูงสุด damage สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับอันนี้ก็แนะนำนิดหนึ่งว่าให้มาสุ่มกันแต่ก็เดี๋ยวเจมก็คงจะแก้แหละเพราะมันเวอร์ไปนะแรงกว่า เอ ดับเบิลยู อีกนะครับเออนี่ก็แรงมากนะครับนี่ก็ bug อยู่นะครับน่าจะตอนนี้น่าตก damage สี่ damage ห้าแหละนะครับเพิ่มขึ้นมานะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวขอซื้อขั้นสิบหน่อยแล้วกันนะอยากซื้ออ่ะ ไปเจ็ดร้อยสิบปุ๊บ ปุ๊บ อ่าเอ้ยแปดสิบห้าเหรอ นี่สามร้อยนะฮะ โอเคให้ให้มันอยู่ที่ขางสามร้อยแล้วกันนะครับนี่นะโอเคครับผมแล้วก็นะสำหรับนะครับ โค้ดนะครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้คงไม่มีอะไรอัปเดตมากมายแล้วนะครับเพราะตอนนี้กิจกรรมก็หมดแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเอา item code ไปเติมกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ item code ครับเดี๋ยวล่างคอมเมนต์เลยเนาะนะครับตามที่บอกก็โค้ดนี้สามารถเติมลุ้นรับของถาวรได้เลยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะ ครับผมจุ๊บๆครับบ๊าย
Chegou a hora,
บาย
solta o som.
ปิ้วรักทุกคนนะครับผม จุ๊บๆอือ
Chegou a hora,
อ่ะ เดี๋ยวโชว์ท่าใหม่นิดนึงอ่ะขอขิงท่าใหม่นิดนึงนะครับทุกคนครับนี่
solta o som.
นี่เลยนะครับอืม
Chegou a hora,
อ่ะชึบนี่วาดวาดวาดอ่ะชึบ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 นี่นะครับโบย่าอ่าเรียบร้อยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
solta o som.